Let's go, let's go. Uh, Do you have shoe yes. Hey, <laughs> uh, <laughs> <I'm> Chinese punk <laughs> Chinese, yeah. Shoe bed, Do you know Oh, I don't know. <laughs> I don't know. And yours. hold

เมื่อกี้มันได้ยินเสียงปืนข้าแล้วหรอมาได้ยินเสียงที่ใดอย่างี้ Enemy spotted เจอละซื้อสองก็ยังซื้อสองก็ซื้อสองตีก่อนเยเงด้๋ยงด้๋ยโอ๊ยพุ่งพุ่กินได้ไม่เนื่อยไม่หลับไม่หลับเพื่อนข้างล่าง เมา่อกี้เนาะยูที่มีตัวปะมันเมา่กี้มยิงไอตรงกับแม็กกี้สตัวแล้วก็เลยคิดโต๊ะแล้วอีก <sho> ต <oter part 1> ีนึงอยู่น้ตมีมีตัวอยู่ข้างบนนี่มามีเสียงประตูเปิดนี่ไงเสร็จแล่วยะถามว่าัง

มันมีคอสติกเดินบนพื้นนะอ่ะคุ้ยคอสติกเขาเนื่อ,อเอย

Those care packages likely shift the delta in our favor. Right. The pricing a independent variable. Introducing a new variable. Hostile spotted. You're lying to me. Okay. that. They okay, the will be found. Let's check out. Making it's contact with the subject. another Oh, wait. Oh, oh, no. Attack. Yeah, got that.

ฟ้าตีเขาไปโครงการมือตายมีตัวโดนตีอยู่มีตัวโดนเผาไม่บอกว่าฟ้าตีเขาไปยังอ่้าวแล้วโอเคเบอร์จะยิงกูกเเกกไว้ใส่

Graveling. Good I would I would I This location interests me. It's coming, it's coming. Another squad, Another squad is on us. Recharging shields. Hostile spotted. Oh, behind my I am fire. Yeah, friends. Behind me. I shattered an enemy's shield. Recharging shields. เหจบดี้ยมอยู่มันมันเลือ่อน,ม,น,ม,นม,มันไม่เลื่อนมันไม่เต็มเต็มมีจี้นี่เดี๋ยว

Let's go, let's go. Uh, do, do you have shoe bed? I Chinese. <laughs> Chinese. Do you know shoe Oh, I don't know. <laughs> I don't know. I don't I don't know.

มันมีวัตดุนปเร็แตกมาปาสีได้ป่ะสีปะจะดาวจนึ่ไงก็เจอสอตัวนี่หว่าป้าสีเข้าไปก็ได้มันมีแี่วัสดุเลย๋อ้ีไม่เป็นไรแค่วัสดุเลยวัสดุสาเก้า ยาชีวเซกูจหมดละหมดละย่มาอย่อ冲嘛直接冲他们เอ้าเฮ้ยโอ้นี่กูปังตีไปแม่งกี่ข้สันมันกันไว้ไอ้ยี่ย

อยู่มิกกี้มันเสียงขอามผ่อนเลยไหะไม่โดนมี้อเยอ่ะยิงทำอะไรพิเศษนะ